นิสัยเป็นสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป สวัสดีค่ะ ครูดาว All Around You มาแล้วนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบ เมษายน สามารถดูได้นะคะ การแบ่งวันที่ราศีครูแบ่งแบบตะวันตกค่ะ สามารถที่จะเลือกแบบไทยก็ได้ แบบตะวันตกก็ได้นะคะ เพราะว่านี่คือคลิปการพยากรณ์โดยทั่วไปเราไม่ซีเรียสในเรื่องของการแบ่งวันที่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ สามารถที่จะดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์ หรือเลือกเอาที่ตรงกับตัวท่านเองได้เลยนะคะ ไม่ซีเรียสนะนะคะ ในส่วนของท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ แนวทางการพยากรณ์ของครูดาวคือแนวทางการพยากรณ์แบบสไตล์โคชชิ่งคือคุณจะได้เนื้อหาทางด้านการพยากรณ์และได้สาระจากช่วงเวลาที่ครูทำการขอไพ่ให้คำแนะนำและทำการโค้ชร่วมด้วย ก็ลองฟังดูไว้ไม่เสียหลายเผื่อว่าจะนำไปปรับปรุงพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณหรือตัวของคุณเองนะคะ ดูไพ่ไว้เป็นแนวทางนะ เพราะว่าเรายังมีวันเดือนปีเกิดเป็นของตัวเอง มีดวงดาวที่โคจรบนท้องฟ้าณปัจจุบันนี้ทำมุมกับดวงดาวในวันกำเนิดของเราด้วยนะคะ ดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนพิเศษนี้เดือนกุมภาพันธ์จริงๆเราก็รักกันทุกเดือนละเนาะ <laughs> นะคะ แต่ว่ามาลองดูซิว่าเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไรสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีเมษนะคะ ขอไพ่สิบใบค่ะก็ขออภัยนะคะที่ครูขาดช่วงในเรื่องของการทำคลิปมาสักระยะหนึ่งก็ต้องขออภัยที่มาช้าแต่ก็มานะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาครูไปทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ <laughs> ก็เลยเว้นช่วงไปนิดนึง แต่ตอนนี้ต่อจากนี้ไปจะพยายามให้ตรงเวลาสำหรับทุกท่านที่รอคอยคลิปของครูนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ตัวตนของคุณได้ไพ่สามถ้วย ว้าวหกถ้วย สามดาบนะคะ หกไม้เท้า The Hermit นะคะ เก้าไม้เท้า Wheel of Fortune สามเหรียญ ราชาถือถ้วยและ สิบไม้เท้านะคะ อืม ก็มีแนวโน้มนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อาจจะมีเรื่องราวเก่าๆย้อนกลับคืนมาไพ่ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่สามถ้วยมีโอกาสดีๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะการรื้อฟื้นการกลับมาคืนดีกันสำหรับใครที่แง่งอนกันนะคะแต่ในใจลึกๆนะคะของคุณนะคะก็อาจจะมีเรื่องราวที่ก็เรียกว่า มีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างยังติดค้างกันอยู่ กับคนรักของคุณนะว่า อาจจะมีเรื่องบาดหมางทะเลาะกันไปใช้คำพูดคำจาทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันและอาจจะมีแนวโน้มที่ว่าเป็นประเด็นนะคะเพราะว่ามีสามถ้วยสามดาบและสามเหรียญนะคะแต่แน่นอนที่สุดก็มีข่าวดีที่ครูอย่างที่ครูบอกว่ามีแนวโน้มในเรื่องราวของการทะเลาะกันในครั้งนี้อาจจะแยกวงห่างกันไปอยู่ในโมเมนต์ที่ต่างฝ่ายต่างไปคิดอยู่ในโลกส่วนตัวสันโดษอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งและมีแนวโน้มว่าจะได้กลับมานะคะ Hermit ก็คือไปสงบจิตสงบใจตรึกตรองนะคะถึงเรื่องราวที่ผ่านมาก็คิดเป็นเหตุเป็นผลและมีแนวโน้มที่อะไร Wheel of Fortune และหกถ้วยมาบอกว่าเดี๋ยวจะมีข่าวดีในเรื่องราวของการได้กลับมานะคะปรับความเข้าใจกันเพราะว่าอะไรมีเก้าไม้เท้าอยู่ตรงนี้นั่นหมายถึงความรักที่ มันมันอาจจะมีในเรื่องราวของ ความจืดจางกันไปด้วยการทะเลาะกันใช้คำพูดคำจาถึงแม้จะเป็น Hermit นะจืดจางจืดกันไปแต่ มันมันคือคือมันยังมีความผูกพันกันอยู่ในความผูกพันนั้นลึกๆตรงนั้นนะคะก็คือมันเกิดจากสายใยแห่งความรักที่เคยผูกพันกันมาก่อนนะคะและสำหรับบางคู่บางคนนะคะก็อาจจะมีแนวโน้มในเรื่องราวของความรักที่ ด้วยความที่มันมีความแตกต่างนะคะ ในเรื่องของอายุช่วงวัยหรือไลฟ์สไตล์รสนิยมแตกต่างกันในหกถ้วยและ Hermit คือบางคนอาจจะอีกคนนึงก็อาจจะมีแนวโน้มหัวโบราณโบราณอีกคนนึงก็อาจจะเป็นแนวโน้มแบบอยากได้รับความรักความอบอุ่นตะมุตะมิและอันนี้อาจจะจืดชืดเฉยชาเย็นชาคือเหมือนกับว่าผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาเยอะแล้วและทีนี้อาจจะเป็นประเด็นที่ประเด็นที่ทำให้ไม่เข้าใจกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอะไรคะ คือ อย่าดึงใครเข้ามาเพราะว่ามันมีอย่างที่บอกมีสามเหรียญสาม สามถ้วยแล้วก็สามดาบอยู่ตรงนี้นะคะอย่าดึงใครเข้ามาอย่างเด็ดขาดเช่นบางคนทะเลาะกันแล้วก็ไปรื้อฟื้นนะคะไปพูดคุยกับคนเก่าคนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นประเด็นในเรื่องรักษาเรื่องราวรักสามเศร้าขึ้นมาได้เพราะว่าเนี่ยมันมันมีมันมีประเด็นกันอยู่และที่สำคัญก็คือว่า โอกาสที่คุณและเขาจะได้กลับมารื้อฟื้นปรับความเข้าใจกันมันมีโอกาสที่ดีอยู่ฉะนั้นนะคะจงคว้าโอกาสนั้นไว้ให้ดีๆเพราะว่าหกไม้เท้ามันหมายถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะชนะหรือว่าวินวินในเรื่องของความสัมพันธ์และเป็นสิบไม้เท้าที่บ่งบอกถึงอะไรคะ การที่เท่าที่ครูสัมผัสได้ถึงไพ่สิบไม้เท้ามันหมายถึง การกลับมาถูมาไถมาแถกันต่อ มาสู้มาฝ่าฟันให้ถึงจุดหมายด้วยกันต่อไปนะคะสิบไม้เท้าหกไม้เท้าและหกถ้วยยังหมายถึงอะไรคะ มันคือ อืมนั่นนั่นแหละคือการหวนกลับไประลึกคิดถึงนะคะเรื่องราวดีๆที่เคย รักและผูกพันกันมาและเป็นเรื่องราวของการให้อภัยซึ่งกันและกันที่เป็นหกถ้วยอยู่ตรงนี้ก็หวังว่าคุณและคนรักของคุณจะ กลับมาทำความเข้าใจกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในเรื่องราวครูจะไปเป็นลักษณะของการส่องดูซิว่านะคะระหว่างความคิดของคุณและคนรักของคุณอ่ะ เออมันมีโมเมนต์อะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะไปส่องเดี๋ยวครูจะไปส่องความคิดของคุณก่อนนะชาวเมษว่า เป็นแบบไหนยังไงนะคะ ขอไพ่ห้าใบนะคะ และมาดูในโมเมนต์ของ ความคิดและความรู้สึกนะคะที่ฝั่งคนรักของคุณน่ะ อยู่ในความสัมพันธ์นี้กับคุณเขาเป็นโมเมนต์อย่างไรนะคะ ขอไพ่ห้าใบเช่นเดียวกันนะคะ อ่ามาดูกันในฝั่งของคุณว้าว เนอมีดเป็นไพ่ตัวตนนะคะทำไมครูหัวเราะเดี๋ยวครูจะบอกนะคะ หกดาบ Judgment เจ็ดเหรียญและ The Magician มาดูในฝั่งคนรักของคุณกันสิ โอ้ไพ่ตัวตนของเขาได้เป็นไพ่อัศวินถือดาบ The Hermit พอๆกันละค่ะ เจ็ดไม้เท้า ว้าวสิบถ้วยและแปดเหรียญโอเคนะคะ คือ เอาอย่างนี้ละกันคืออาจเรื่องราวทั้งสองฝั่งมีแนวโน้มที่จะสลับกันได้ด้วยนะคะทั้งสองฝั่งเพราะนี่คือการอ่านไพ่โดยทั่วไปมันก็ จะมีแนวโน้มที่ว่ามันสลับกันได้นะทั้งสองฝั่งคืออย่างนี้ คือฝั่งคนรักของคุณเขาก็คิดว่าคุณหัวเก่าหัวโบราณคล่ำครึ <laughs> หรือหรือนะคะก็มีเรื่องราวที่คุณบอกว่าอาจจะสลับกันได้ด้วยและฝั่งของคุณมันก็มีเนี่ยไพ่ตัวตนของคุณก็เป็นเนี่ยนะคะไพ่พระสังฆราชคือ อนุรักษ์นิยมหัวเก่าหัวโบราณเคร่งเครียดเป๊ะเป๊ะอะไรก็เป๊ะนะคะเป๊ะเวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> นะแล้วบางทีมันก็อาจคือทั้งสองฝั่งอ่ะมีอยู่อย่างหนึ่งที่มันเหมือนกันด้วยก็คือ Hermit กับ ไพ่พระสังฆราชกับไพ่ฤาษีนะคะก็คือ โอเคก็ยังถูกถ่ายกันได้แต่ว่ามันเหมือนกับทั้งสองฝั่งทั้งคุณและเขาเนี่ยก็ปลงๆกันบ้างแต่ว่าทาง คือฝั่งคนรักของคุณเนี่ยคือ เขาพยายามที่จะค้นหาความจริงบางสิ่งบางอย่างท่ามกลางบรรยากาศของความเงียบงันที่ทั้งสองฝั่งมีให้กันและกันอยู่นะ คือเขาพยายามที่จะคิดพิจารณาและและเหมือนกับว่าเขาอยากที่จะมาสู้ต่อมาฝ่าฟันต่อทำไมครูบอกแบบนั้นเพราะว่าฝั่งของเขาเนี่ยเป็นไพ่สิบถ้วยแล้วก็ไพ่เจ็ดไม้เท้าและแปดเหรียญเขายังคาดหวังว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังจะสามารถที่จะไปต่อกันได้แต่ช่วงเวลานี้เขาจะอยู่ในโมเมนต์ที่ว่าเออ มันเหมือนว่ายังไม่อยากที่จะ คือใจ คือของเขาในตัวของเขาเองมันมีความขัดแย้งกันอยู่คือความคิดของเขาต้องนิ่งนะบอกกับตัวเองให้นิ่งๆนะนิ่งไว้เงียบๆไว้แต่จริงๆตัวตนของเขามันคือความรุ่มร้อนเร่าร้อนที่เขาอยากจะให้ทุกอย่างมันเคลียร์ลงตัวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เรื่องราวอะไรที่มันผิดข้องหมองใจอยากจะเคลียร์บางทีเขาอาจจะหลุดๆมาบ้างเหมือนแบบ ทำเป็นไม่รู้ไม่สนไม่รู้ไม่ชี้อะไรแต่บางทีมันก็โผล่ออกมาหลุดออกมาบ้างในฝั่งของคุณนะคะที่ครูเห็นนะคะ คือครูว่ามองลักษณะของทางฝั่งของคุณเนี่ย อืม มีโอกาสเหมือนกันที่คุณเองก็อยากจะเคลียร์ปัญหานะคะแต่ถ้ามันเคลียร์ไม่ได้ก็เลือกที่ว่าเออเดินห่างออกมาดีกว่าคือ มันมีโมเมนต์ที่ว่าทั้งสองฝั่งมีคล้ายกันนี้ที่ว่าแยกห่างกันไปต่างฝ่ายต่างเงียบต่างฝ่ายต่างอยู่นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีโอกาสที่จะได้กลับมารื้อฟื้นกลับมาความทำความเข้าใจทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาเนี่ยเพราะว่ามีแนวโน้มความคิดความอ่านไปในทิศทางเดียวกันโดยเฉพาะเอ่อ The Magician ตรงนี้นะคะจะมีเรื่องราวของการติดติดติดต่อสื่อสารกันมาแล้วก็ judgment ด้วยนะคะมา คิดมาทบทวนกันว่าจะเอายังไงต่อไปเรื่องราวที่ผ่านมานั้นมันมีเหตุการณ์ที่ต้องเคลียร์กันได้บ้างก็คือจะมีการพูดคุยตกลงกันแล้วก็ฝั่งเขาเป็นเจ็ดเหรียญเขาอาจจะแบบ เอ่อ คือ เว้นระยะห่างเออเว้นระยะห่างเพื่อให้มีช่องว่างได้หายใจหายคอกันบ้างเป็นเจ็ดเหรียญพักไปก่อนหยุดไปก่อนนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครูมองดูว่าทั้งคุณและเขามีแนวโน้มที่ความคิดความอ่าน เป็นไปทิศทางเดียวกันแต่มันคือถ้าต่างฝ่ายต่างเงียบกันอ่ะมันก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยที่เงียบไปเพราะว่าอยากจบอยากเลิกกันหรือเปล่าอะไรจริงๆแล้วโมเมนต์ทั้งสองฝั่งก็คืออยากที่จะกลับมาคืนดีกันหรือว่าอยากจะมาเคลียร์กันนะคะให้ให้ปัญหาที่พบที่เจอกันอยู่ตรงเนี้ยให้มันโล่งให้มันโปร่งแต่สถานการณ์ช่วงนี้ครูมองดูว่าทั้งสองฝั่งอยากที่จะเงียบๆกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เป็นลักษณะของการส่องไม่ใช่การทำนายเพราะว่าช่วงแรกเรามีแนวโน้มของการทำนายไปแล้วแล้วเดี๋ยวครูจะมาดูในเรื่องราวของ ความคิดและความรู้สึกอารมณ์ของคุณต่อความรักในความสัมพันธ์นี้นะคะช่วงนี้มันมีโมเมนต์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ จาก ไพ่โอเคไพ่ Major <laughs> ขอไพ่ Major หนึ่งใบนะคะ แล้วก็ ในส่วนของ ไพ่ถ้วยด้วยนะคะขอดูพลังงานนะคะโมเมนต์ในเรื่องของความรัก ความรู้สึกของคุณนะคะเป็นอย่างไรบ้างจากไพ่ถ้วย ราชาถือถ้วยและ ว้าว The Tower อื้อหือ คืออารมณ์โมเมนต์ในเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่า คือ ทุ่มเทในเรื่องราวของความรัก จริงใจนะคะ จริงใจ เอ่อ แล้วก็ คือความรักที่มีให้อ่ะ คือให้ไปสุดโต่ง สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยทีเดียวนะคะ แต่ คือเหมือนว่าทำเต็มที่ ทำให้มันดีที่สุด ถ้ามันดีที่สุดแล้ว ถ้ามันจะเกิดความผิดพลาดอะไร คุณก็เหมือนกับว่าคุณปล่อยได้ ปลงไป ปน ปลงไปเป็น เพราะคุณ คุณอ่ะจะเข้าใจในเรื่องราวของธรรมชาติอยู่แล้วว่า มันมี เขาเรียกว่า ภพ นะคะ และการจาก มันเป็นแบบนี้ มันเป็นสิ่งที่คุณรู้ดีว่า ว่าเรื่องราวของความรักมันก็เป็นแบบนี้แหละนะคะ มีพบ มีเจอ มีพลัดพรากนะคะ คุณเข้าใจและเรียนรู้ความรักตรงนี้มันอย่างนี้ และทุกครั้งที่คุณมีความรักคุณก็จะทำให้มันเต็มที่ ทำให้มันดีที่สุด ถ้าไปจนสุดทางแล้วมันไปต่อไม่ได้ คุณก็พร้อมที่จะยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่ณโมเมนต์ตรงนี้มันเหมือนหัวใจของคุณมันแบบ มัน มันทำนองไพ่มันออกมาว่าหัวใจมันสลายอะไรเงี้ย แต่จริงๆรู้ว่ามองดูแล้วว่าคุณเข้าใจมันมากกว่า และคุณเรียนรู้และคุณเติบโตและผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน มันไม่ใช่ว่าจะมานั่งโศกเศร้าเสียใจแบบอย่างนั้น แต่คุณเข้าใจในความรักความเป็นไปของมันเป็นอย่างดีนะคะ สำหรับในโมเมนต์ความรู้สึกทางด้านความรักของคุณ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านโมเมนต์และความรู้สึกทางด้านคนความรัก จากคนรักของคุณกันบ้างว่าจะเป็นอย่างไรจากไพ่เมเจอร์นะคะ ขอใบเดียว <laughs> ออกยากออกเย็นนะคะ อ่ะ มาดูซิ อารมณ์โมเมนต์ทางด้านความรักนะคะ ในความรู้สึกของคนรักของคุณ จากไพ่ถ้วย หนึ่งใบนะคะ ขอแค่ใบเดียว โอเค ว้าว เด็กถือถ้วย โอเค Temperance นะคะ ก็คือว่า คือ อารมณ์และความรู้สึกทางด้านคนรักของคุณน่ะ ก็คือพร้อมที่จะปรับตัว พร้อมที่จะให้อภัย พร้อมที่จะเติบโตกับความรักความสัมพันธ์นี้ คือเขารู้เอง เช่นเดียวกันกับคุณเลยเป๊ะเลยทั้งสองฝั่งนะคะว่าเขารู้ดีว่าทุกความรักมัน มันไม่ได้นิ่งอ่ะ มันไม่ได้หมายถึงว่ารักตรงนี้มันจะมั่นคง ยืนยงยืนยาวตลอดไป แต่เขาเข้าใจว่าทุกคือความรักมันคือการเปลี่ยนแปลง มันไม่ได้แบบ เป็นอยู่อย่างนี้ ตั้งมั่นอยู่อย่างนี้ตลอดไป มันไม่ได้เป็นแบบนั้น ที่เขาเรียนรู้และเข้าใจ และเขาพร้อมที่อะไรคะ จะเรียนรู้ในเรื่องของความรักและเติบโตกับความรักนี้ต่อไป หากว่ามันมีอะไรที่มันจะเปลี่ยนแปลงไป เขาพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ ในเรื่องราวของความรัก และมีอะไรที่มันจะผิดพลาดอะไรไปก็ตามแต่นะคะ เขา ก็พร้อมที่จะให้ให้อภัยเช่นเดียวกันกับคุณเลย เด็กถือถ้วยกับราชาถือถ้วย คือเขาความรักอ่ะ เขา เขาพร้อมและเขามองในโลกในแง่ดีด้วยนะ มองโลกในแง่ดี และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาอยากให้มันพัฒนาและเติบโตนะคะ เรียนรู้ไปกับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ และเขาก็หวังว่าคือ ความรักสักวันหนึ่งเขามีโอกาสที่แบบว่าจะได้สมหวังในเรื่องราวของความรักนะคะ เขา เขารู้ดีว่า เขาไม่ใช่คนที่เหมือนไม่เชิงว่ารู้ดีหรอก แต่เขาคิดว่าเขาเป็นคนที่วันหนึ่งเขาจะต้องสมหวังในเรื่องราวของความรักนะคะ โอเค มาดูซิ มาช่วงเวลานะคะ ขอไพ่ให้คำแนะนำกันบ้าง สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ลองฟังดูไว้ไม่เสียหลาย เพราะว่าในช่วงเวลานี้ครูก็จะทำการโค้ชผ่านการ ให้คำแนะนำตรงนี้ไปด้วยจากไพ่นะคะ ขอไพ่ให้คำแนะนำสามใบนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ ให้กับความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษนะคะ โอเค ว้าว อือหือ ไพ่แนะนำว่านะคะ คือ คุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมานะคะ คุณได้ทำอะไรมาเยอะนะคะ และคุณอาจจะมองดูว่า เรื่องราวของความรักของคุณนะคะ มัน มันเหมือนกับ คุณกำลังวิ่งตามหาเป้าหมาย บางคนอาจจะเช่น แค่อยาก อยากให้ความรักความสัมพันธ์นี้เขาทำดีกับคุณแบบนี้เท่านี้เท่านี้ แต่ทุกครั้งที่ เหมือน พอมันเป็นจุดที่เขาทำให้คุณพอใจแล้วนะคะ แล้วมันก็เหมือนว่าคุณก็ยังไม่พอ คุณก็อยากไปมองอีกมุมนึง ไปมองอีกมุมนึง ซึ่งเขาบอกว่ามัน มันกว้างจนเกินไป ฉะนั้นเขาบอกว่าให้โฟกัสนะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการและบางครั้งนะคะ คือ อืม ให้คุณมองนอกกรอบไปบ้าง มันไม่ใช่ตรงเพงว่าสมมุติบางคนเช่น อ่ะ วัน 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 วันวาเลนไทน์จะต้องสวีทหวานแหววโน่นนี่นั่น หรือว่า เอ่อ หรือว่าบางคนก็อาจจะมองว่าไม่เห็นเป็นไรเลยเรื่องราวของวันวาเลนไทน์มันก็เหมือนวัน วันธรรมดาทั่วไป เราก็สามารถที่จะรักกันได้ทุกๆวันเห็นไหม โมเมนต์ทั้งสองโมเมนต์ที่ครูจะนำมาเปรียบเทียบตรงนี้คือมัน มันมีมุมมองที่มันแตกต่างกันใช่ไหม แต่ว่า ทั้งสองทางที่ครูบอกก็คือ ให้มองฉีกเวฉีกทางออกไปบางคนที่มองในเรื่องของโฟกัสว่าวันวาเลนไทน์จะต้องสวีทหวานแหววก็ลองมองไปอีกมุมนึงว่ามันก็คือสามารถที่จะรักกันได้ทุกวัน หรือคนที่มองดูว่านะคะวันวาเลนไทน์ก็เหมือนเป็นวันปกติทั่วไป แต่คุณลองมองในอีกเวว่าอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษสักนิดนึงไหมอะไรเงี้ย คือมองจากคุณสิ่งที่คุณมองและสิ่งนั้นล่ะค่ะมันจะอะไรคะ ทำให้คุณได้ไปถึงจุดหมายในเรื่องราวของความรักของคุณ ซึ่งตรงนี้นะคะ ครูก็อยากจะแนะนำแทรกขึ้นมานะคะ ผ่าน การขอไพ่คำแนะนำครั้งนี้ว่าจริงๆแล้วในเรื่องของมุมมองของความรักนะคะ มัน เหมือนที่ไพ่เล่าเรื่องมาบอกครูมาว่าทุกสิ่งทุกอย่างมัน เอ่อ มันไม่ได้หยุดอยู่นิ่ง มันเปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอ และคุณสามารถที่จะเรียนรู้นะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์บางทีนะคะ ในเรื่องราวที่คุณได้เห็นในเรื่องราวของคนรักของคุณ แต่จริงๆแล้วคุณอาจจะได้แค่เห็น คุณอาจจะได้แค่เห็น หรือคุณอาจจะได้ รู้ แต่คุณไม่ได้เรียนรู้ อ่า นะคะ เอ๊ะ งงไหมเอ่ย งงไหม งงไหม การเรียนรู้ที่ครูบอกก็คืออะไรคะ การเรียนรู้ก็คือ คุณมองปัญหา และวิธีการแก้ไขปัญหา อ่า เป็นอย่างไร และทุกครั้งที่เกิดปัญหา เช่น ซ้ำๆเดิมๆ ถ้าคุณปฏิบัติอะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆ มันมีผลลัพธ์เป็นอย่างไร เนี่ย นี่คือการเรียนรู้ในการ ที่ที่ครูบอกว่านี่คือการเรียนรู้นั่นแหละค่ะ คุณก็ลองว่าในสิ่งที่ครูบอกว่า เห็น รู้กับเรียนรู้ มันมีอะไรที่สิ่งที่ครูบอกว่าอะไรที่คุณสามารถที่จะ ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักคนอื่นเดินไปสู่เป้าหมาย เป้าหมายตรงนี้นะคะ บางครั้งบางทีมันไม่ได้เหมือนถึงว่า อ่ะคิดไว้ว่าอยู่ด้วยกันตลอดไป อยู่ด้วยกันไปชั่วนิจนิรันดร์ มันไม่ใช่ แต่เป้าหมายนั้นหมายถึงว่าอยู่ด้วยกัน ที่เข้าใจและมีความสุข เช่นบางคนก็คือขอให้ได้อยู่ด้วยกันก็แค่ก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือบางบางทีในเรื่องราวที่คุณมองไปไกลๆว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ แต่ลองมากลับมาคิดดูว่า ถ้าวันนี้ ไม่มีเขา คุณจะเป็นยังไง คุณจะมีความสุขไหม แต่ในเมื่อวันนี้ที่คุณยังมีเขาอยู่ และการที่เขาได้อยู่ข้างๆคุณ คุณมีความสุข ดีไหมอย่างเงี้ย บางทีมันไม่ได้ต้องมองไว้ว่าเขาจะต้องทำอะไรให้คุณนะคะ หรือเขาต้องต้องเป็นไปในสิ่งที่คุณคิดเงี้ย ขอแค่ว่า ข้างๆคุณยังมีเขาอยู่ แค่นี้ ก็มีความสุขแล้ว นี่คือเป้าหมายค่ะ เป้าหมายว่า บางบางทีในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์มันมีหลากหลายมุมมองแต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกัน แต่คู่ไหนที่ ลองฟังในสิ่งที่ครูบอกแล้ว และมีความรู้สึกว่าเออมันใช่นะ ก็ลองไปปรับมุมมองของตัวเองดู แต่บางคู่บอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่มุมมองที่คุณคิด ก็ไม่เป็นไร ก็ลองลองรับฟังไว้เฉยๆนะว่าอย่างที่ครูบอกเรื่องราวของความรักนี่มันเป็นขึ้นอยู่กับแต่ละคู่แต่ละบุคคลจริงๆนะคะ ก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะ สำหรับในเรื่องราวคือ เนี่ยสิ่งที่คุณวิ่งไขว่คว้านะคะ วิ่งไขว่คว้าสู่เป้าหมายของคุณ และคุณต้องวิ่งวิ่งไปเพื่ออะไรคะ แต่จริงๆแล้วมันกว้างมากเลยอะ <laughs> มันเรื่องราวของความรักมันมีการเปลี่ยนแปลงไป และทีนี้คุณก็ต้องเลือกดูว่าสิ่งที่คุณโฟกัสไปสู่เป้าหมายบางครั้งมันก็อาจจะไม่ต้องแบบว่าเดินอยู่บนถนนตรงนี้ อาจจะต้องขึ้นไปเดินปีนป่ายตรงนี้หน่อย อาจจะเกิดความไม่มั่นคง แต่ว่ามันก็ได้มุมมองอีกมุมมองนึงที่คุณจะมองเห็นในมุมมองของความรัก เช่น บางคน คือไม่ได้เอาตัวเองดึงตัวเองออกมามองคู่รักของตัวเองและคนรักของคุณเงี้ย เออนะคะ อาจจะโฟกัสที่สิ่งที่ตัวเองเห็น แต่ถ้าลองดึงตัวเองออกมาก็จะเห็นภาพที่มันกว้างกว่านะคะ เหมือนคนที่ถือโลกใบนี้กว่านะ เอาละเดี๋ยวนะคะ ครู จะนะคะ ดูว่า จักรวาลนะคะ จักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณ นะคะ ดูสิ จักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณ ขอไพ่หนึ่งใบเลยนะคะ ปั๊ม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  อ่า เห็นไหม ตรงเป๋งเป๋งเลย Love make the difference นะคะ คือ โอ้โห คือ จริงๆแล้วนะคะ โอ้โห มันตรงมากเลยที่รักครูนะคะ ครูไม่ได้ ไม่ได้โฟกัสในเรื่องราวของ word นะคะ word ข้อความข้างล่าง แต่ครูจะโฟกัสในสิ่งที่ครูเห็นภาพตรงนี้ ก็ต้องบอกเลยว่า เหมือนที่ครูอ่านไพ่มาก่อนหน้านี้ จนมาถึงใบ ใบนี้เลยว่า เอิ่ม คุณต้องดึงตัวเองออกมา แล้วมองกลับเข้าไปในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักของคุณนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือ เอ่อ คุณอาจจะได้ยินเสียงนะคะ และเห็นภาพ เอ่อ ในเรื่องราวของความรักของคนอื่น หรือได้ยินเสียงคนอื่นนะคะ มาพูดให้คุยให้คุณฟังโน่นนี่นั่นสารพัด แต่แท้จริงๆแล้ว เขาบอกว่า แท้ที่จริงแล้วให้ฟังเสียงหัวใจของคุณตัวของคุณเอง ให้คุณนะคะ เรียนรู้และเข้าใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักของคุณเท่านั้น อย่าไปมองคู่อื่น อย่าไปฟังเสียงใคร ให้นะคะ ฟังเสียงหัวใจของคุณและคนรักของคุณ นะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า สิ่งที่คุณ ฟังแล้ว มันนะคะ รู้สึกอย่างไร เข้าใจอย่างไร และทำมันออกมาค่ะ มันจะเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลย และที่สำคัญที่สุดก็คือ เอ่อ จักรวาลบอกกับคุณว่าให้คุณนะคะ มันเหมือนกับว่า บางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกในความรักความสัมพันธ์มันอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเร่าร้อนรุ่มร้อนในจิตใจเขาบอกว่าให้เอาพลังงานดีๆเรื่องราวดีๆในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ นั่นแหละเก็บพลังงานตรงนั้นออกมาและผลักดันมันนะคะให้ต่อสู้กับพลังงานลบๆที่มันเข้ามาที่คุณรู้สึกและหรือว่าเสียงที่คุณได้ยินมาทำให้ความรักของคุณนะคะอบอุ่นเป็นพลังงานเร่าร้อนที่อบอุ่นแล้วกันนะคะในหัวใจของคุณและคนรักของคุณนะคะ เอาละคือเหมือนกันเหมือนไพ่เทมเพอเรนที่มันขึ้นมานะคะในส่วน ที่ครูดูพลังงานไพ่แล้วก็คือ ปรับสมดุลกันและกันนะคะก็คือ ไม่ให้รุ่มร้อนจนเกินไปหรือไม่ให้เยือกเย็นจนเกินไปการเฉยชาเย็นชานิ่งๆเงียบๆมันอาจจะไม่ไม่ได้ทำให้เหตุการณ์มันดีขึ้นก็ได้ปรับสมดุลกันนะคะให้มันอยู่ที่ตรงกลางนะคะตึงไปก็ไม่ดีหย่อนไปก็ไม่ดีครูฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องครูดาว All Around You ด้วยดีตลอดมานะคะเดี๋ยวครูนะคะจะขอเปิดไพ่สรุปนะคะ ครูลืมเปิดไพ่สรุปสามใบขออภัย ขอโทษนะที่รักของครู ห่างหายจากการเปิดไพ่มานานลืมเลยขอเปิดไพ่สรุปสามใบขออภัย <laughs> เกือบไปแล้วครูดาว อ่ะสรุปขอสรุปสามใบนะคะ ไม่ได้ทำคลิปนาน อ่ะ ว้าวสองถ้วยนะคะ เจ็ดไม้เท้าและสามถ้วยเอาละนะคะ เอ่อ ไพ่สรุปบอกว่าให้หันหน้ากลับมาปรับความเข้าใจกันซะนะคะและ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า อืมเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ณเวลานี้คือมองไปในมุมมองที่ว่าเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่กายแล้วกัน <laughs> ทำนองนี้นะคะว่า เอ่อในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ต้องรับฟังกันนะคะบางทีมันอาจจะมีในเรื่องราวของการปิดกั้นการไม่รับฟังกันการ เอ่อเหมือนเขาเรียกสร้างกำแพง สร้างกำแพงขึ้นมาไม่ค่อยรับฟังกันและกันสักเท่าไหร่เขาบอกว่า ให้นะคะ รับฟังกันและพร้อมที่ยินดีที่จะร่วมเดินทางนะคะไปด้วยกันฝ่าฟันไปด้วยกันเพราะคุณและคนรักของคุณยังมีเยื่อใยในเรื่องของความรัก ต่อกันอยู่นะคะฝ่าฟันไปด้วยกันและที่สำคัญก็ อืมอย่าดึงใครเข้ามานะคะอย่าดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะเนี่ยสามถ้วยมาด้วยฉะนั้น การกลับมาในครั้งนี้พากันไปดื่มไปฉลองไปวาเลนไทน์ก็ได้นะคะ มิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะเปิดอกนะคะ เปิดหัวจิตหัวใจรับฟังกันและกันนะคะ อย่าต่อต้านกันนะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับครูดาว ครูดาวมีข่าวดีด้วยนะที่รักของครูก็คือว่า ในช่วงนะจริงๆแล้วทุกๆปีครูจะจัดโปรโมชั่นนะคะ ทุกครั้งปีจริงๆแล้วปีละหนึ่งครั้งเนาะแต่ว่าที่ปีที่ผ่านมาครูก็จัดโปรโมชั่นในช่วงเวลาของโควิดด้วยนะคะ โปรโมชั่นนั้นก็คือนะคะในช่วงปีใหม่ทุกครั้งที่ครูจะจัดใช่ไหมตอนนี้ปีใหม่ครูก็ล่วงเลยมานะคะ ไม่ได้จัดให้โอกาสพิเศษนี้เนื่องเนื่องโอกาสวันเดือนพิเศษเดือนแห่งความรักและในช่วงโควิดนี้ครูก็มีนะคะความยินดีที่จะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับค่าครูไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ยูเรเนียนโหราศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานและนะคะพยากรณ์ไพ่ทาโร่นะคะทุกศาสตร์ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญที่สุดสำหรับใครที่สนใจที่จะ ดูศาสตร์โหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะช่วงนี้ช่วงนาทีทองเลยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆครั้งนะทุกๆปีนะคะทุกคนก็จะรอคอยในช่วงนี้ที่ครูจะมาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าใครที่อยากจะดูโหราศาสตร์ยูเรเนียนก็จะรอคอยช่วงนี้แหละค่ะ ว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นโอกาสที่ดีของทุกท่านถ้าสนใจก็ติดต่อ แอด ไอ ดี ไลน์ นะคะที่อยู่ ด้านล่างใต้คลิปนี้หรือว่าในคอนเทนต์ที่ครูเขียนเขียนด้านด้านบนนะคะ ก็แอดได้ไปสอบถามจองคิวดูดวงเพิ่มเติมกับครูได้ครูจัดนะคะโปรโมชั่นนี้ สองเดือนนะคะสองเดือนคือเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคมพิเศษให้เลยเพราะว่าด้วยเหตุที่ นะ ต้นปีครูก็หายแสบหายสอยหายจ้อยเลยนะเจ้า <laughs> บ่ได้มาเลยนะเจ้าก็จัดเป็นพิเศษทั้งเดือนแห่งความรักแล้วก็ ชดเชยในเรื่องเดือนมกราคมปีใหม่นะคะคือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองเดือนเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคมถ้าใครสนใจก็ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ได้ ขอนะคะให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังในทางด้านความรักขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้โชคดีมากๆนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย